ครับ สวัสดีพี่น้องชาวว่าว แลนว่าวเวียดนามครับพี่น้องแรงนี้นะครับ เป็นแรงของวันที่ 11 นะครับธันวาคม ลองเมืองพี่น้อง เอาเลยเด้อพี่น้อง โอ้ลมดีอยู่นะครับ กำลังพ่อส่งโตอยู่นะครับ เป็นว่าวเวียดนามขนาด2 เมตร 10 เซนนะพี่น้องนะครับ เป็นว่าว บ่าวหนุ่มเฮ็ดตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภามั้งนะครับผม ว่าวตะปิกว่าวตะ ลมห่อนแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับ ว่าวปีนี้ล่ะช่วงเดือน พฤษภามิถุนาครับ ลมหนาวพอดีปีนี้พี่น้องเอาเวียดนามมาแลน สภาพก็เย็นๆในจักหน่อยพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ทันไปนะครับลมเบาแห้งนะครับ ลอง เลี่ยงไปเบิ่งนะครับไปบ่นะครับ คือสิไปคือสิบ่ไปล่ะพี่น้องนะครับผมแต่ว่าผมว่าสิไปอยู่นะครับ ลมเบาๆแบบนี้ใส่เสียก 1.5 พอดีพี่น้องอันนี้ผมใส่เสียก 2 มิลนะครับ อยากใหญ่ไปจักหน่อยนะครับ ใส่เสียก 1.5 หรือว่ามิลหนึ่งก็พอนะครับ เป็นวาว ที่เฮ็ดแลนล่มห่อนนะครับเลยบ่ได้ใส่ธนูพี่น้องนะครับ เพราะว่าทางบ้านบ่าวหนุ่มเพิ่นซีเรียสอยู่นะครับเรื่อง ธนูวาว เพิ่นว่าไปแลนวาวบ่ถือยามนะครับ ซึ่งผมว่ามันเอียงน้ำเลยพี่น้อง เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะ พาเบิงว่าวเวียดนามนะครับผม ขนาด2 เมตร 10นะครับ ขึ้นอยู่เล่นล้มประมาณ 60 เมตรพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวหนุ่มลงทงมอลิตี้พร้อมกับ ทีมงานก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ